เคยมีคนถูกหวย สิบแปด ล้านเพราะฝันนี้มาแล้ว ความหมายจะดียังไง เรามาฟังกันดูค่ะ ฝันเห็นหน้าอกของคนอื่น ฝันเห็นนมของตัวเอง ฝันว่ามีผู้ชายมาจับนม ฝันว่ามีคนมาจับของเรา หรือเราไปจับนมของผู้หญิง ไม่ว่าจะหนึ่งข้างหรือสองข้าง เรามาดูกันนะคะว่าความหมายของความฝันนี้มีความหมายว่ายังไง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ถ้าฝันว่าได้จับหน้าอกของผู้หญิงนะคะ ตามคำทำนายโบราณเนี่ยทำนายไว้ว่าจะได้รับโชคหรือมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคจากผู้หญิง จากเด็กสาวหรือจากหญิงสาว หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนเหล่านี้จะนำโชคลาภมาให้ถึงมือ แต่ในด้านชีวิตสุขภาพทั่วไปอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเล็กน้อยนะคะ แต่จะทุเลาเบาบางลง ช่วงนี้อาจจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ ส่วนคนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วเป็นมานานนะคะ ก็มีโอกาสหายขาดค่ะ ส่วนด้านการงานจะมีผู้ใหญ่เข้ามาคอยสนับสนุน ให้งานที่ติดค้างผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี สำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำสัญญาต่างๆ จะทำได้ราบรื่นไม่มีปัญหา และด้านความรักนะคะ สำหรับคนโสดจะมีคนเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิต มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีขึ้นนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งถ้าหวังจะอยากมีลูกอยากมีบุตร นี่เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ มีโอกาสสมหวังได้สูงมากๆเลย เคล็ดลับในการเสี่ยงโชคนะคะ อาจจะต้องให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนของเรานะคะ ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าตัวเราเองก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงเป็นคนฝันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายให้ผู้หญิงเป็นคนหยิบฉลากหรือเป็นคนเสี่ยงโชคให้จะมีเกณฑ์ได้ลาภนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่าความฝันในเรื่องของคนที่เคยถูกหวยไปแล้วนะคะ ว่าเขาฝันยังไงบ้างนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนหนองคายเนาะ เขาฝันว่าอยู่ดีๆนะคะ ก็มีผู้ชายแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้นะคะ มา มาขอมาจับหน้าอกเขาเนาะ เขาโกรธมากๆนะคะ ก็เลยเอาไปตีเป็นเลขนะคะ ไปคุยกับสามีของเขานะคะ แล้วก็เอามาตีเป็นเลขเนาะ ว่ามือที่จับเนี่ยมันมีห้านิ้วนะคะ แล้วก็มาจับนมของเขาหนึ่งข้างนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาโกรธมากเลย โกรธภาษาอีสานก็คือศูนย์นะคะ ก็เลยตีเป็นเลขห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ ปรากฏว่าไปซื้อหวยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปเลยนะคะ รับรางวัลไปทั้งสิ้น สิบแปด ล้านค่ะ ใครที่ฝันแบบนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคจริงๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเลขเด็ดคือเลขอะไรบ้างนะคะ เลขเด็ดของความฝันนี้นะคะ ได้แก่ ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าสอง แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดสอง ค่ะ ยังไงอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจลงทุนนะคะ บอกเคล็ดลับไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝันยังไงกันบ้าง ฝันแล้วแม่นเป็นจริงตามที่ฝันหรือเปล่านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ใครกดแล้วขอให้สมหวังกันทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ